One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับขณะนี้ชาวเมียนมาต่างมาเฝ้ารอการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการอยู่อย่างใจจดใจจ่อนะครับแต่ว่าจากการนับคะแนนเบื้องต้นคาดว่าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยของนางองซานซูจีน่าจะกำชัยชนะได้ผู้สนับสนุนจำนวนมากจึงออกมาฉลองกันอย่างคึกคักเราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ป้ายแบนเนอร์ขนาดใหญ่ ภาพนางองซานซูจี หัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ NLD ถูกแขวนไว้หน้าสำนักงานใหญ่ในนครย่างกุ้งประเทศเมียนมา แทนที่เครื่องเสียงและลำโพง เตรียมฉลองชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งประวัติศาสตร์ที่เสร็จสิ้นไปเมื่อ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตามท้องถนนเต็มไปด้วยความคึกคัก ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างออกมาซื้อหาโปสเตอร์และเสื้อพิมพ์ภาพนางซูจี สตรีเหล็กผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของเมียนมามาหลายสิบปี ซึ่งผลการนับคะแนนส่วนใหญ่ บ่งชี้ว่าเธอคงคว้าชัยชนะเอาไว้ได้ โดยพรรค NLD คว้าเก้าอี้ผู้แทนในสภาล่างมาได้แล้ว 78 ที่นั่ง จากการนับคะแนนเสร็จแล้ว 88 เขต จากทั้งหมด 330 เขตเลือกตั้ง แม้จะยังไม่ประกาศผลอย่างเป็นทางการ แต่ชาวเมียนมาล้วนเชื่อมั่นในตัวนางองซานซูจี ว่าจะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองของประเทศ รวมทั้งนำพาราษฎรก้าวข้ามช่วงเปลี่ยนผ่านบนเส้นทางอันขรุขระ จากรัฐเผด็จการทหารไปสู่ระบอบประชาธิปไตยได้ ขณะที่พรรคสหสามัคคีและการพัฒนาหรือ USDP ของรัฐบาลทหารยุคเก่า ออกมายอมรับผลการเลือกตั้งที่ออกมาแล้ว ด้านผู้แทนจากสหภาพยุโรป ตลอดจนตัวแทนสหประชาชาติ ต่างออกมาแถลงชื่นชม กระบวนการจัดการเลือกตั้งของเมียนมาในครั้งนี้ ว่าดีเหนือความคาดหมาย พร้อมให้ข้อเสนอแนะสำหรับปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมในอนาคต เช่นเปิดให้สตรีและชนกลุ่มน้อย มีส่วนร่วมในการเมืองมากขึ้น
The process went better than many expected beforehand. It is also true, however, that more is needed, more reforms are needed to ensure that truly genuine elections can take place in the future.
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ส่งสารแสดงความยินดีต่อการจัดการเลือกตั้งถึงประธานาธิบดีเต็งเส่ง โดยแสดงความชื่นชมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน ที่ส่งเสริมและพยายามดำเนินการให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม และแสดงความยินดีที่มีชาวเมียนมาได้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมาก
เรื่องการเลือกตั้งนะครับพม่าเขาก็เลือกตั้ง 80% ก็ต้องแสดงความดีกับ กับทางสหภาพนะฮะสหภาพพม่าก็ยังไงก็ตามก็เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเราที่เราต้องให้การสนับสนุน นะเพราะเราเป็นเพื่อนกัน แล้วเราก็ต้องเจริญเติบโตไปพร้อมกันไงนะเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ผมคิดว่าทุกคนใน อย่ามาตีกันครับว่าเป็นเพราะเป็นทหารหรือเป็นพลเรือนหรือต่างๆประเทศคือประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือเป็นพลเรือนก็ต้องนึกถึงประเทศชาติเป็นหลักอยู่แล้ว นั้นคงไม่มีใครไปเอาเรื่องทั้งหมดมาขัดแย้งให้ประชาชนมันทะเลาะเบาะแว้งกัน
พลเอกประยุทธ์ยังย้ำเจตนารมณ์ของรัฐบาลไทยในการสนับสนุนพัฒนาการทางการเมืองและกระบวนการปรองดองแห่งชาติในเมียนมาด้วย
One News. ตรงไปตรงมา